เราไม่รู้สึก ใช่ค่ะฝันดีนะคะ อืม
สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเช้าเช้าขมวดคลิปของเรามาแล้วครับ ตอนนี้ตามเวลาประเทศไทย เจ็ดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ โอ้โห ข่าวคราวโลกโซเชียลเมื่อคืนมีอะไรยังไงกันบ้าง วันนี้คลิปนี้เราขอเน้นไปที่น้องฐิสาก็แล้วกันนะครับ ข่าวคราวความเคลื่อนไหว ก็ของน้องกันเนี่ยก็มีน้อยๆอยู่นะครับ ส่วนมากก็จะได้จากแฟนคลับมากกว่านะครับ ตารางงานเดือนนี้ของน้องก็ยังไม่เห็นนะครับ สำหรับเดือนใหม่เนาะ ของน้องกันเดือนที่แล้วเราก็นำเสนอไปเรียบร้อยละ งานของน้องกันก็ชุบอยู่เหมือนกันนะครับ กันนภัทรส่วนมากจะเป็นงานร้องเพลงงานอีเวนต์นะครับ เป็นงาน เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นงาน เอ่อ มินิคอนเสิร์ตก็แล้วกันนะครับ สำหรับฐิสาก็มีผลงานละคร ไม่ใช่ละครสิ เป็นมินิ มินิก็ได้นะนะครับ เพราะว่า เอ่อ เราเห็นเป็น เขาเรียกว่าเป็นการอีเวนต์ประมาณนี้นะครับ ก็รับรายการทีวีเป็นบางช่วงบางจังหวะนะครับ ก็ตามลุ้นตามเชียร์กันอยู่ เมื่อคืนจนถึงวันนี้ข่าวคราวทางโซเชียลมีการนำเสนอตีแผ่เรื่องอะไรบ้างนะครับ ก็ เป็นคลิปเด่นคลิปดังคลิปกระแสก็คือ เอ่อ คลิปของคุณเกลือก็แล้วกันนะครับ ที่ออกตั้งแต่เมื่อวานนะครับ และหลังจาก เอ่อ ไปทำงานถ่ายอะไรยังไงเสร็จกลางคืนน้องก็มาไลฟ์นะครับ ไลฟ์เมื่อคืนนะครับ แต่วันนี้นะครับ วันนี้ไม่ไลฟ์นะครับ วันนี้ทั้งวันก็ไม่ไลฟ์นะครับ เพราะว่าจะอีกเจอกันอีกทีหนึ่งน้องบอกน่าจะบอกว่าน่าจะเป็นวันอาทิตย์ที่ชัวร์ๆใช้คำว่าที่ชัวร์ๆนะครับ ก็ยังไงยังไงก็ต้องติดตามดูนะครับ บริบทของน้องเป็นอะไรยังไงกันบ้าง reaction เป็นอะไรยังไงกันบ้าง ขอนำเสนอและก็ขมวดเรื่องราวฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแบบฉบับ ด่วนล่าสุดก็แล้วกันนะครับ มาเมื่อคืนก็มาดึกอยู่นะครับ ปกติธรรมดาน้องจะมาไลฟ์ในเวลา เอ่อ สอง เอ่อ ประมาณสองทุ่มเนาะนะครับ แต่เมื่อคืนมาประมาณสามทุ่มนะครับ ก็เลทไปหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วมาดึกไหม ไม่ดึกนะครับ ก็มาประมาณชั่วโมงกว่าๆเนาะ ความจริงน้องก็จะลงไลฟ์ประมาณสัก เอ่อ สี่ทุ่มกว่านิดๆนะครับ แต่พอดีพอดีนะครับ น้องแบงค์เข้ามาชนจอนะครับ ชนจอก็คือเข้ามา เอ่อ เข้ามา พี เค นะครับ ก็มา เอ่อ ติดลมนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เลทไปนิดๆหน่อยๆเนาะ ก็บริบทเมื่อคืนก็พยายามจะดูว่าน้องกันมาคุยอะไรยังไงหรือเปล่านะครับ ปรากฏว่าเมื่อคืนผมไม่เห็นนะครับ หรือว่าผมขาดเป็นบางช่วงบางจังหวะนะครับ แต่เมื่อคืนไม่ทราบ แต่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยู่ในห้องก็ถามหานะครับว่าน้องกันมาอะไรยังไงไหม แต่น้องไม่ได้ตอบนะนะครับ คือบริบทก็คือเมื่อคืนก็กลับมาปุ๊บก็ยังไม่เจอคุณม่งคุณแม่เลยนะครับ อาบน้ำเสร็จแล้วก็ขึ้นมาในห้องแล้วก็เปิดไลฟ์แล้วก็มานั่งพูดคุย แหม ดูสิครับ มานั่งเปิดไลฟ์เจอแฟนคลับกันก่อน ก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแต่ยังไม่ได้ล้างหน้า ประมาณนี้ยังไม่แน่มากหน้ายังไม่ได้ล้างหน้านะครับ ก็มาคุยกันสัพเพเหระก็ตามภาษาสาวๆนะครับ แฟนเจอแฟนคลับก็คุยกันเรื่องเอ่อผลงานนะครับที่กำลังทำณตอนนี้นะครับ เมื่อคืนก็คุยกับแฟนคลับก็เป็นส่วนมากก็จะถามผลงานกับที่ออกเป็นรายการดูไหมใครโสดว่าจะ on air อะไรยังไงเมื่อไหร่นะครับ น้องตอบ เอ่อสรุปก็คือน้องก็ไม่ทราบนะครับว่าจะ on นะครับวันไหนใช้คำว่าวันไหน แต่เดือนไหนก็สรุปก็คือเดือนสิงหาแต่วันระบุไม่ได้นะครับ น้องก็ระบุไม่ได้ เจ้าตัวยังระบุไม่ได้เลยนะครับ ก็ต้องรอลุ้นอีกทีนึงนะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งผลงานที่น้องทำไว้ แต่ก็ยังไม่ได้ on air ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมีอะไรยังไงเพิ่มเติมน้องก็จะมาคุยในไลฟ์นะครับอ่ะนะครับ ส่วนมากก็มาสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ใจส้ม อาการน้องเป็นอะไรยังไงไหมภูมิแพ้นะครับ ภูมิแพ้เป็นยังไงไหมน้ำมูกเป็นยังไงไหมนะครับ เป็นหวัดอะไรยังไงหรือเปล่าอ่ะสรุปโดยรวมคอมเมนต์ก็มาถามสารทุกข์สุขดิบนะครับ กินข้าวหรือยังนะครับ วันนี้เจอพี่กันไหมมีละครอะไรยังไงไหมถามหมดครับผมแต่อยู่ที่ว่าน้องจะเลือกตอบได้ไหมนะครับ บางเอ่อเหตุการณ์หรือว่าบางเอ่อเรื่องราวก็ไม่สามารถพูดคุยกันได้นะครับ แต่ส่วนมากจะตอบนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตอบนะครับ แต่ถ้าเป็นคำถามซ้ำๆอย่างเช่นนะอย่างเช่นว่าพี่การมาไหมคะนายใจส้มมาไหมอะไรยังไง ถ้าน้องตอบไปหนึ่งครั้งแล้วน้องก็จะไม่ค่อยตอบเนาะนะครับ แต่เมื่อคืนนะครับเนื้อหาโดยรวมก็มานั่งพูดคุยกับแฟนคลับสร้างความสนิทชิดเชื้อนะครับ แฟนคลับก็หลายคนก็มาส่งใจส้มนะครับ เมื่อคืนใจส้มก็ไม่เยอะนะนะครับ คือไม่กี่แสนนะครับ น้องมาได้แป๊บเดียวแล้วก็เอ่อขอใจส้มนะครับ ไม่ไม่ถึงห้าแสนนะเมื่อคืนใจส้มขอใจส้มปุ๊บก็ถึงเป้าปุ๊บก็จะลงละนะครับ ก็แต่ก็ลงไม่ได้นะนะครับ ก็มีโมเมนต์ นะครับ การ พี เค แล้วคุยกันเอ่อน้องทิกับแบงค์นะครับ ก็เป็นศึกแย่งศึกแย่งนวมก็แล้วกันนะครับแหมใครหลายคนว่านวมคือทำเอาไว้ทำอะไรยังไงเหรอนะครับ คือนวมคืออุปกรณ์อันหนึ่งนะครับในการ พี เค หรือว่าการต่อสู้นะครับ เอาไว้ ช่วงสำคัญสำคัญแล้วก็เอาไว้คะแนนอย่างเช่นเนาะ ถ้าลงนวมมันจะมีเวลากำหนดให้นะครับ ในระยะเวลาที่เรากดนวมนะครับ แล้วเราส่งของขวัญไปนะครับ ปกติเราส่งของขวัญไปอาจจะได้ประมาณหนึ่งเท่าเนาะมันอาจจะคูณหนึ่งคูณสองคูณสามคูณสี่คูณห้านะครับ ตามแต่ละโอกาสนะครับ ก็สร้างจังหวะดีๆนะครับ ถ้าส่งนวมไปแล้วติดคูณห้าก็จากจะได้ หนึ่งพัน ก็กลายเป็น ห้าพัน อะไรประมาณนี้นะครับ มันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเกมการแข่งขัน พี เค นะครับก็เมื่อคืนก็ดูแล้วก็มีการขิงกันเรื่องนงเรื่องนวมกันอยู่นะครับ ก็คือเป็นเราดูให้มันเป็นเรื่องสนุกก็แล้วกันนะครับ อย่าดูเป็นเรื่องซีเรียสเครียดมากนะครับ หลายคนก็รู้รู้นะครับว่ารักน้องฐิสานะครับ บอกว่าเอ้ยแบงค์เข้ามาขิงอะไรยังไงหรือเปล่า เราดูมันเป็นเรื่องโจ๊ก เพราะว่ามันจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อเรื่องราวที่ โลก โลก พี เค นะจะมานั่งพูดคุยอะไรยังไงกันนะครับ จะมาให้คุยกันตลอดนะมันก็เป็นไปไม่ได้อย่างเมื่อคืนน้องก็พยายาม save save เรื่องเสียงเนาะนะครับแล้วก็พยายามจะไม่คุยอะไรยังไงมากนะครับจะคุยเท่าที่คุยได้ก็แล้วกันนะครับสำหรับแฟนคลับนะครับแต่บริบทสำคัญเราไม่ได้โฟกัสตรงจุดจุดนั้นนะครับแม่ คลิปนี้เราไปโฟกัสตรงจุดจุดไหนครับผมเราไปโฟกัสนี่นะครับตรงเอ่อ ช่องของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นะครับที่ พยายามนะครับทำคลิปขอผู้จัดใจดีจาก ละครก็ได้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ใช้คำว่าก่อนหน้านี้นะครับมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งนะครับที่น้องกันนะครับพาน้องทิไปเจอผู้ใหญ่นะครับผู้จัดผู้สร้างนะครับของละครของเอ่อ อะไรนะของ ของแสดงบนเวทีของอะไรเขาเรียกว่าของเกมโชว์ของอะไรต่างๆนานามากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องวันไม่ว่าจะเป็นช่องอมรินทร์ไม่ว่าจะเป็นช่อง Workpoint ตามแต่ละโอกาสนะครับและล่าสุดก็อย่างที่บอกมีคลิปล่าสุดก็ คุณเกื้อก็นำไปออกรายการนะครับแล้วเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ของน้องฐิสาก็ทำคลิปขอนะครับเหมือนเหมือนขอเอ่อ ขอจัดสักไฟหนึ่งให้น้องกันกับน้องทินะครับเอ่อ ทำเอ่ออะไรนะไปเล่นละครสั้นอะไรยังไงนะถ้าเป็นไปได้ก็เขาทำคลิปมาแบบเชิญชวนนะครับไปทำคลิปแบบออกแนวทางความคิดเห็นแต่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะนะครับณตอนนี้นะครับผมก็เลยเก็บความคิดเห็นจากคลิปคลิปนี้มาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่จะสร้างกระแสให้น้องฐิสาในการโปรโมทประชาสัมพันธ์เพื่อว่าจะมีผู้ใหญ่ใจดีจากช่องไหนช่องหนึ่งนะครับ อาจจัดละครคู่ก็เป็นไปได้แต่ตามแนวทางแล้วเท่าที่ดูปีนี้นะครับเอาตรงๆปีนี้นะครับเท่าที่ทราบข่าวมาปีนี้ไม่มี plan นะครับปีนี้ไม่มี plan แต่ปีหน้าไม่แน่ใช้คำว่าปีหน้าไม่แน่นะครับแต่ปีนี้ไม่มี plan แต่ถ้าทำคลิปออกนี้บ่อยๆนะครับแล้วผู้จัดผู้สร้างเห็นเรตติ้งก็อาจจะ จัดก็เป็นไปได้นะครับอะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้าก็ยังไม่ทราบนะครับอ้าวเราไปดูความคิดเห็นกันดีกว่านะครับ ความคิดเห็นทั้งหมดนะครับลงไปยังไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับแนวความคิดเห็นมีประมาณสิบหกความคิดเห็นก็ต้องเก็บเรียบเรียงและนำเสนอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับอ้าวความคิดเห็นจากแฟนคลับของน้องฐิสา แสดงความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างนะครับอย่างเมื่อคืนเนี่ย เป็นความคิดเห็นในการไลฟ์สดเนาะนะครับเวลาน้องเออมันไลฟ์สดหนึ่งหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงผมก็เอาความคิดเห็นด้านล่างของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับเอ่อมานำเสนอนะครับว่าคุยอะไรกันบ้างเนาะนะครับอันนี้มันไม่เหมือนกับการไลฟ์สดนะครับอันนี้ก็คือเอ่อคุยกับแฟนคลับแล้วก็ผู้จัดเป็นการทำคลิปนำเสนอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในโลกโซเชียลนะครับซึ่งน้องที่อาจจะไม่เห็นคลิปคลิปนี้ก็เป็นไปได้เนาะนะครับแต่ก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางของผู้จัดนะครับ ความคิดเห็นของคนที่หนึ่งบอกว่า กันน่ารักแนะนำงานให้เพื่อนแม่ใช่ครับผมน้องกันแนะนำงานให้เพื่อนสนิทและก็สนิทสนิทด้วยนะครับเขาเป็นเพื่อนกันนะครับแม่ก็ต้องลุ้นกันนะครับว่าอนาคตจะเป็นขยับเป็นเอ่อ เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อหรือเปล่า <laughs> อ้าว ความคิดเห็นท่านที่สองบอกว่ากันคือผู้จัดส่วนตัว ด้วยใช่ไหมนะครับ ก็มีคนมาถามว่าเออน้องกันก็คือผู้จัดผู้จัดรายการอะไรยังไงไหมผมว่าก็มีส่วนนะครับถ้ามีการผลักดันอะไรยังไงเพราะว่าการดีลการ control นะครับระหว่างกันกับเอ่อผู้จัดผู้สร้างนะครับของช่องต่างๆก็มีนะครับในความสนิทชิดเชื้ออย่างอย่างรายการรู้ไหมใครโสดนะครับก็มีความสนิทชิดเชื้อกับคุณเกื้อคุณเครือนะครับก็ประมาณหนึ่งนะครับอ่ะอย่างน้อยก็เป็นการสร้างโอกาสเนาะนะครับ อ้าวความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับรอดูละครคู่ค่ะนะครับอันนี้คือความคาดหวังจากแฟนคลับและ เอฟ ซี ในอนาคตนะครับก็รออยู่เหมือนกันนะครับถ้ามีโอกาสก็อยากเห็นอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับก็ทำใจไว้ ห้าสิบ ห้าสิบ ก็แล้วกันอนาคตก็อะไรก็ไม่แน่นอนอ่าความคิดเห็นท่านต่อไปใจฟ้าฟ้านี้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆบอกได้เลยนะครับแหมแสดงว่ารู้จักความหมายของแฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องน้องฐิสานะครับส่วนมากแฟนคลับ เอฟ ซี จะใช้ใจฟ้าในการแสดงสัญลักษณ์นะครับในการพูดคุยกับน้องฐิสานะครับกันฐิสาน่ารักนะครับหัวใจสีฟ้าสีแดงแบบนี้ก็นะครับชัดเจนหน่อยเนาะนะครับ ความคิดเห็นท่านต่อไปจากคุณนานะครับบอกว่ากันฐิสาน่ารักมากส่งรูปหัวใจสองเอ่อรูปดอกไม้สองอันนะครับส่วนมากก็มาชื่นชมในความน่ารักบริบทนะครับในคลิปมากกว่าเนาะนะครับรอรอรอละครคู่ค่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับละครตอนนี้ยังไม่มีแพลนยังไม่มีอะไรยังไงนะครับแต่ถ้ามีข่าวคราวหรือว่าความน่าจะเป็น สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะนำเสนอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆณตอนนี้เจ้าตัวนะครับเจ้าตัวน้องฐิสาเองก็ออกมาตอบแล้วนะครับยังไม่มี plan นะครับแต่อนาคตก็ยังไม่แน่ตอนนี้ก็รอชมเอ่อเป็นเอ่อ เป็นเอ่อใช้คำว่าเป็นเรียลลิตี้นะครับเป็นกับพิธีกรสั้นๆนะครับไปกันก่อนนะครับก็ทางช่อง Workpoint บ้างช่องอมรินทร์บ้างนะตอนนี้นะครับเดี๋ยวช่องวันค่อยดูอีกทีหนึ่งเนาะนะครับอ่ะ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับส่วนมากก็มาส่งอีโมรูปหัวใจมากกว่าแล้วก็ น่ารักค่ะนะครับอย่างความคิดเห็นสดๆอย่างเมื่อคืนจะเป็นการถามเรื่องสุขภาพอาหารการกินการบำรุงรักษาผิวประมาณนี้นะครับความคิดเห็นแต่ละอย่างมันจะไม่เหมือนกันนะครับความคิดเห็นสดเนี่ยนะครับกับความคิดเห็นแบบในคลิปเนี่ยนะครับความคิดเห็นสดจะดูดีกว่าเนาะนะครับเพราะว่ามันเป็นความคิดเห็นปัจจุบันทันด่วนกับเหตุการณ์นะครับอย่างเจ็บคอเนี่ยก็ก็ถามนะครับกินยาหรือยังอย่างน้องกันเข้ามาถามนะกินยากินไอกินน้ำร้อนหรือยังอะไรยังไงเนี่ยเป็นความคิดเห็นสดๆเนาะนะครับฉะนั้นก็พยายามเราพยายามจะอัปเดตนะครับเอ่อ เรื่องราวของน้องกันกับน้องฐิสาให้บ่อยที่สุดตามที่ น้องนำเสนอออกในสื่อโซเชียลแบบเปิดเผยนะครับ ถ้าแบบไม่เปิดเผยมันก็จะมีบางมุมเนาะจากแฟนคลับแบบเนี้ยที่ออกไปถ่ายทำเบื้องหลังอะไรยังไงมาแล้วก็เก็บตกก็นำมาฝากเล็กๆน้อยๆเนาะนะครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้เราก็จะไม่ วันนี้ทั้งวันนะนะครับจะไม่มีการออนเอ่อไม่มีข่าวของน้องฐิสาแบบสดๆก็จะเป็นข่าวเก่าๆนะครับอันนี้ผมก็เชื่อว่าน่าจะเป็นข่าวเก่าหลายวันอยู่แล้วเพราะว่าเห็นมานานแล้วนะครับข่าวนี้นะครับแต่ก็ยังไม่ได้นำเสนอนะครับแต่ผนวกผนวกเขาเอามาเอามาปฏิดประต่อกับนะครับรายการเกมโชว์อะไรต่างๆนะครับกับผู้จัดอันนี้งานกับผู้จัดเนาะก็ อย่างที่คุณเกื้อบอกนะครับก็ความความความหวังของคุณเกื้อที่จะเอาน้องกันกับน้องทีนะมาเจอกันนะครับจากงานครั้งก่อนแล้วก็ตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทของคลิปดังคลิปเด็ดคลิปกระแสนะครับระหว่างน้องกันแนะนำนะครับน้องฐิสาให้รู้จักผู้จัดนะครับงานนี้ก็งานชุกงานชุมนะครับถือว่าดีนะครับเจอกันสร้างสรรค์แต่ผลงานสิ่งดีๆแบบนี้เห็นด้วยนะครับ เจองานเจอสร้างรายได้แบบนี้นะครับอ่ะ ยังไงวันนี้ก็ช่วงเช้าๆเอาคลิปดีคลิปเด็ดคลิปกระแสนะครับระหว่างน้องฐิสากับผู้จัดในช่องต่างๆนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารทางด้านโซเชียลไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram TikTok หรือว่าโลกโซเชียลครับผม